แล้วทุกวันนี้ผมก็นอนในรถเนี่ยอยู่ที่จุดชมวิวเขาค้อเนี่ยครับเช้ามาก็เห็นทะเลหมอกเช้ามาก็เห็นทะเลหมอกมันคือความสุข ซึ่งหาซื้อไม่ได้ สวัสดีครับ ผมชูชาติ สวนประเสริฐอายุ70ย่าง71แล้วครับ เบญจเพสพอดี ตอนนี้ผมก็ทำธุรกิจเกี่ยวขายกาแฟนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เปิดอู่ทำรถ แต่งรถ เศรษฐกิจมันแย่ครับผมก็เลยเปลี่ยนแปลงมาเป็น ทำรถตู้นอนเพื่อไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ แต่ถามว่า มันชอบไหมมันก็อย่างว่านะครับเป็นชีวิตเร่ร่อน เพื่อนก็เลยบอกว่า ทำไมคุณไม่ขายกาแฟล่ะระหว่างคุณเดินทางไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ อย่างน้อยคุณก็มีรายได้ขึ้นมา ผมก็เลยลองมันคนละทางกับผม ไปมามันก็เป็น คล้ายๆว่า มันก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่งซึ่ง มันก็ทำรายได้ดีนะฮะ แต่ณระหว่างนี้ในโควิดมาแล้วรายได้ไม่ค่อยดีแล้วครับ ก็ทุกคนเหมือนกันหมด นะครับ อดีตจริงๆแล้วผมเป็นทหารอากาศนะครับอยู่เชียงใหม่นะครับแล้วก็อยู่ชายแดนเชียงใหม่แล้วก็อยู่นั่นแล้วก็มีครอบครัวอยู่ที่นั่น นะครับชีวิตหลังจากออกจากหาอากาศมาแล้ว ก็ไปทำงานที่ต่างประเทศ หลังจากนั้นมาก็ ไม่รู้ชีวิตมันหันเหไปไง ก็ แข่งรถมาตลอดเลยครับ คือทั้งในประเทศ ทั้งมาเลเซีย Rainforest Challenge ทั้งยุโรปผมก็ไปแข่งมาหมดแล้ว แต่มันก็ได้เท่านั้นก็คือ ถึงฟ้ามันก็ตกมาอยู่ที่ดินอยู่ดี ณ ปัจจุบันนี้ผมกู้รถที่ดอยผาตัดกับตัวเพ่งมาเกือบ7 ปีแล้ว นะครับแต่การกู้รถเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายๆที่จะไปกู้ยิ่งวันนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ย ก็ยังมีอุบัติเหตุอยู่บนผาตัดเหมือนกันซึ่งมีรถ3 คัน รอผมหลังจากที่พูดคุยในจุดนี้แล้วและ นะฮะ มันมีทุกอาทิตย์นะอุบัติเหตุ พลิกทุกอาทิตย์ มันไม่เป็นหน้าที่แต่มัน เราช่วยเขาอะ ไม่มีคนอื่นที่จะขึ้นไปอะ ไม่มีใครกล้าที่ขึ้นไป ชั่วโมงนี้นะมาเส้นทางมันเหมือนเส้นทางนรกอะ มันยากจริงๆนะครับ แต่ทุกคนก็อยากจะขึ้นไม่ทราบเป็นเพราะเหตุอะไรอาจจะเป็นต้องการ ทำรถมาเพื่อท้าทายต้องพิชิตผาตัด อะไรประเภทนั้นคิดว่า ผมขายอยู่สองอย่าง เฉพาะกาแฟก็คือคั่วเข้มคั่วกลางก็คือเข้มกับกลาง นั่นก็เป็นโกโก้โอวัลตินแค่นั้นเนี่ยเมนูมีแค่นี้ กระชงแบบใช้กามอค่า นะครับ แล้วก็แบบ drip แบบเวียดนาม มันค่อนข้างจะดูคลาสสิกอ่ะ เพราะเวลาใส่แก้วใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมองเห็นน้ำหยดติ้งติ้งติ้งเงี้ย มันเพลินแล้วก็เอากล้องถ่ายรูปบางคนเขาชอบอ่ะ มันก็ดูมีความสุขดีนะ
Wow!
ได้สัมผัสกับนักท่องเที่ยว กับพวกเพื่อนฝูงทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องที่มานั่งคุยเหมือนสภากาแฟครับ แต่นั้น เราคิดว่าเราก็มีความสุขไม่เหงา เขาบอกว่า ร้านกาแฟมันมีทั่วไปที่เขาค้อมีทั้งที่ไหนที่ไหนก็มีร้านกาแฟ แต่ เขาอยากจะสัมผัสกับร้านกาแฟที่อยู่ข้างทางอะไรเงี้ยซึ่งมีวิวมีทะเลหมอกอะไรประเภทนั้นน่ะ เขาต้องการกินกาแฟด้วยกับบรรยากาศ แล้วก็ถ่ายภาพ นั่นคือความสุขของเขาของนักท่องเที่ยว การที่จะใช้ชีวิตแบบผมเนี่ย มันยากเหมือนกันนะแต่ละคนน่ะแต่ละคนมันใช้ชีวิตไม่เหมือนกันแต่คนที่ทำชีวิตแบบผมเนี่ยคือ มันยังไง จะพูดยังไงดีคือมันไม่ได้คิดอะไรคืออยากจะมีความสุขไปวัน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 แบบนั้นคือไม่ต้องคิดอะไร เขาค้อเนี่ย มันเป็นอะไรที่ น่าสนใจอีกมากสถานที่ท่องเที่ยวและแต่ฤดูกาลแต่ฤดูกาลของหน้าฝนก็คือหมอกหน้าฝนนะครับ ก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับหมอกจะฟุ้งไปหมดเหมือนอยู่บนสวรรค์อ่ะ เขาเชิญ มาเที่ยวเขาค้อนะครับ อำเภอเขาค้อยินดีต้อนรับ แล้วก็เชิญชวนมาจิบกาแฟที่ Drip Coffee นะครับ Drip Coffee ที่จุดชมวิวเขาค้อ นะครับคุณจะได้บรรยากาศของทะเลหมอกและสภาพอากาศเย็นๆนะครับ ทุกฤดูกาลครับ